สวัสดีค่ะ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการนะคะ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ สหรัฐรัสเซียหารือยุติสงครามยูเครน สานสัมพันธ์สองมหาอำนาจ ฮามาสเตรียมปล่อยตัวประกัน หก ราย อิสราเอลเริ่มเจรจาหยุดยิงเฟสสองในสัปดาห์นี้ เฮลิคอปเตอร์จีนเข้าใกล้เครื่องบินตรวจการฟิลิปปินส์เหนือน่านน้ำพิพาท หัวหน้าประกันสังคมสหรัฐพ้นจากตำแหน่งปม DOGE ขอตรวจสอบฐานข้อมูล ส่วนเสริมข่าววันนี้ไปดูภารกิจหลายมิติในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อบิ๊กมือปราบจีนเยือนไทยและส่งท้ายกันด้วย Taylor Swift ขึ้นแท่นศิลปินทำยอดขายสูงสุดในโลกเป็นปีที่ ห้า รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกนะคะ เริ่มต้นด้วยวิกฤตรัสเซียยูเครน ซึ่งมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการหารือของเจ้าหน้าที่ระดับสูง แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางสหรัฐกับรัสเซียนะคะ คุณรัตพล
ครับก็เป็นความคืบหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงทางการทูตของสหรัฐและรัสเซียนั้น พบหารือกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ โดยมีประเด็นสำคัญคือความพยายามที่จะยุติสงครามในยูเครน แล้วก็สานสัมพันธ์ระหว่างประเทศของทั้งสองนะครับ ก่อนการเจรจาจะเริ่มขึ้นทั้งสองฝ่ายต่างพยายามลดความคาดหวังที่จะเกิดผลลัพธ์จากการประชุมครั้งนี้ โดยระบุว่าเป็นเพียงแค่ขั้นเริ่มต้นของการวางรากฐานไปสู่การเจรจาโดยตรง ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียต่อไปนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมาโครูบิโอเป็นผู้แทนของฝั่งสหรัฐ ร่วมกับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติไมค์วอลซ์และผู้แทนด้านกิจการตะวันออกกลางสตีฟวิตคอฟหารือกันกับฝ่ายรัสเซียที่นำโดยรัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์เกย์ลาฟรอฟและที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศยูริอูซาคอฟนะครับ ยูเครนไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ แต่รัฐบาลกรุงเคียฟได้ส่งผู้แทนไปยังซาอุดิอาระเบีย เพื่อเตรียมการล่วงหน้าสำหรับการเยือนของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนที่อาจเกิดขึ้นได้ ในวันอังคารครับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้เลื่อนการเยือนซาอุดิอาระเบียเพื่อแสดงจุดยืนการไม่ยอมรับความชอบธรรมในการหารือระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐและรัสเซียที่กรุงริยาดของซาอุอ้างอิงจากแหล่งข่าวสองรายที่เผยข้อมูลกับรอยเตอร์นะครับ ผู้นำยูเครนกล่าวเมื่อวันอังคารที่ตุรกีว่าได้เลื่อนกำหนดการเยือนซาอุดิอาระเบียไปจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้และว่าตนไม่ได้รับเชิญให้ร่วมกันประชุมกับเจ้าหน้าที่สหรัฐและรัสเซียในวันอังคารบอกด้วยนะครับว่าเราไม่ต้องการให้ใครมาตัดสินอะไรลับหลังเราไม่มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับหนทางยุติสงครามเกิดขึ้นได้โดยปราศจากยูเครน ในการให้สัมภาษณ์ต่อรายการ Meet the Press ของช่อง เอ็น บี ซี ที่ออกอากาศเมื่อวันอาทิตย์เซเลนสกี้กล่าวว่าเราจะไม่ยอมรับการตัดสินใจใดๆระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในเรื่องที่เกี่ยวกับยูเครนสงครามในยูเครนเกิดขึ้นกับเราและชาวยูเครนคือฝ่ายสูญเสียครับ
ความร่วมมือล่าสุดระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนั้นกำลังสร้างความกังวลให้กับบรรดาผู้นำยุโรปที่ต่างยืนยันว่ายูเครนต้องเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาสันติภาพเกี่ยวกับอนาคตของยูเครนเองนะคะและชาติยุโรปก็ควรมีบทบาทสำคัญในประเด็นนี้ที่ถูกมองว่ามีผลกระทบต่อความมั่นคงของยุโรปด้วยเช่นกันค่ะประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองเป็นเจ้าภาพการประชุมฉุกเฉินร่วมกับบรรดาผู้นำของยุโรปเมื่อวันจันทร์เพื่อหารือเรื่องสถานการณ์ในยูเครนภายใต้การเปลี่ยนแปลงท่าทีของสหรัฐตลอดจนการเพิ่มความช่วยเหลือด้านการทหารให้แก่ยูเครน โดยก่อนหน้านี้ผู้นำยุโรปหลายคนออกมายืนยันการสนับสนุนต่อยูเครนรวมทั้งนายกรัฐมนตรีอังกฤษเคียร์สตาร์เมอร์ที่ยืนยันว่ารัฐบาลของเขาพร้อมส่งกำลังทหารเข้าไปในยูเครนเพื่อรักษาความสงบภายหลังสงครามสิ้นสุดลงซึ่งผู้นำอังกฤษกล่าวว่าเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการรุกรานของรัสเซียค่ะ แต่นายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟโชลส์มองว่าการหารือเรื่องนี้ยังเร็วเกินไปสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ทางประธานาธิบดีมาครองแห่งฝรั่งเศสได้กล่าวว่าหลังการเจรจาที่กรุงปารีสเมื่อวันจันทร์ตนได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีเซเลนสกี้ และได้ยืนยันถึงความจำเป็นในการทำงานร่วมกันของทั้งสามฝ่ายซึ่งนั่นหมายถึงสหรัฐยุโรปและยูเครนค่ะโดยทางผู้นำยูเครนนั้นต้องการให้มีการรับรองที่เชื่อถือได้ต่อความมั่นคงปลอดภัยของยูเครนไม่เช่นนั้นรัสเซียจะสามารถก่อสงครามในยูเครนได้อีกครั้งหรืออาจรุกรานชาติอื่นๆในยุโรปได้เช่นกันค่ะคุณรัตพลค่ะมาต่อเนื่องนะคะที่วิกฤตระหว่างในตะวันออกกลางนะคะเพราะว่าทางอิสราเอลและฮามาสจะเริ่มการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงในเฟสสองนะคะหลังล่าช้าไปหลายสัปดาห์อ้างอิงจากทางการอิสราเอลเมื่อวันอังคารค่ะขณะที่กลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์เตรียมปล่อยตัวประกันเพิ่มเติมอีกในสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับ
คาลิล อัลเฮยา หัวหน้ากลุ่มฮามาสในกาซา กล่าวว่าจะส่งคืนตัวประกันอีก หก รายในวันเสาร์ และจะส่งร่างของตัวประกันอีก สี่ ราย ซึ่งมีสมาชิกของครอบครัวบิบาส อยู่ในการส่งมอบในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ ด้านแถลงการจากสำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยืนยันว่ามีการบรรลุข้อตกลงในกรุงไคโรในการส่งคืนตัวประกันในสัปดาห์นี้ และฮามาสจะส่งคืนตัวประกันเพิ่มเติมอีก สี่ คนในสัปดาห์หน้าค่ะ ตัวประกัน หก คนที่จะได้รับการปล่อยตัวในวันเสาร์คืออาริยาโคเอนวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ทาวโชฮัมวัย สี่สิบ ปี โอเมอร์เชมทอฟวัย ยี่สิบสอง ปี โอเมอร์เวนเคิร์ตวัย ยี่สิบสาม ปี ไฮชามอัลซาอิดวัย สามสิบหก ปี และอาเวราเมนกิสตูวัย สามสิบเก้า ปีนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการระบุชื่อตัวประกันที่เสียชีวิตทั้ง สี่ รายอย่างเป็นทางการ แต่ครอบครัวบิบาสที่ถูกกล่าวถึงนั้นก็เป็นหนึ่งในครอบครัวตัวประกันพลเรือนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะคะ โดยคาฟีบิบาสเป็นทารกวัย สิบ เดือนในตอนนั้น ซึ่งเป็นตัวประกันชาวอิสราเอลที่อายุน้อยที่สุด และแอเรียลพี่ชายวัย สี่ ขวบ ส่วนยาเดนบิบาสผู้เป็นพ่อเพิ่งได้รับการปล่อยตัวเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ขณะที่ชิรีแม่ของเด็กทั้งสองนั้นไม่ได้ถูกปล่อยตัวมาด้วย แต่ทางกลุ่มฮามาสนั้นอ้างว่าชิรีและเด็กทั้งสองเสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลนะคะ ทั้งนี้เดิมทีการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงในเฟสสองนั้นจะต้องเกิดขึ้นตั้งแต่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ แต่ทั้งกาตาร์อียิปต์และสหรัฐซึ่งเป็นตัวกลางหารือกับทั้งฝั่งอิสราเอลและฮามาสระบุว่าการหารือยังไม่เริ่มต้นอย่างเป็นทางการในขณะนี้นะคะ แต่ในวันอังคารทางรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลกิเดียนซาได้กล่าวในการแถลงข่าวที่นครเยรูซาเล็มว่าการหารือจะเริ่มต้นในสัปดาห์นี้ อิสราเอลส่งสัญญาณที่ไม่ชัดเจนในช่วงไม่กี่สัปดาห์มานี้ค่ะเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของอิสราเอลในการเจรจาหยุดยิงในเฟสต่อไปซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสามเฟสและเพิ่งมีผลบังคับใช้ในเฟสแรกไปเมื่อสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะคะโดยเป้าหมายในการยุติสงครามกาซาอย่างถาวรกองทัพอิสราเอลบุกกาซาหลังฮามาสเปิดฉากโจมตีตอนใต้อิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ฆ่าชีวิต หนึ่งพันสองร้อย คนและจับกุม สองร้อยห้าสิบ คนเป็นตัวประกันอ้างอิงจากข้อมูลของทางการอิสราเอล ขณะที่การตอบโต้กลับของอิสราเอลก็ได้ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปมากกว่า สี่หมื่นแปดพัน คน อ้างอิงจากกระทรวงสาธารณสุขกาซาและสร้างความเสียหายย่อยยับให้กับดินแดนปาเลสไตน์ ประชาชน สองล้านสามแสน คนต้องกลายเป็นผู้ไร้ถิ่นฐาน ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงที่บังคับใช้เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ฮามาสได้ปล่อยตัวประกันอิสราเอล สิบเก้า คนจาก สามสิบสาม คน รวมทั้งตัวประกันชาวไทย ห้า คนตามเงื่อนไขในเฟสแรก และกับนักโทษปาเลสไตน์หลายร้อยคนนะคะ ทีมเจรจาได้หวังว่าการหารือในเฟสสองนั้นจะมีการรับรองการปล่อยตัวประกันที่เหลือแลกกับการที่อิสราเอลจะถอนทหารทั้งหมดออกจากฉนวนกาซาค่ะคุณรัตพลคะ
ครับเข้ามาสู่ภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพจีนบินเข้าใกล้เครื่องบินลาดตระเวนของฟิลิปปินส์ในระยะ สิบ ฟุตนะครับเมื่อวันอังคารบริเวณทะเลจีนใต้ที่ทั้งสองชาติมีข้อพิพาทกันนะครับทำให้นักบินฟิลิปปินส์ต้องแจ้งเตือนโดยทันทีครับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือจีนพยายามจะสั่งให้เครื่องบินของสำนักการประมงและทรัพยากรทางทะเลฟิลิปปินส์ออกจากน่านฟ้าจีนและอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของสันดอนสกาบโรทางตะวันตกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์ครับ
Within the exclusive economic zone. You are flying too close. You are you are very dangerous and endangers the life of our crew and passengers.
ครับนั่นก็เป็นเสียง แจ้ง เตือนนะครับ นักบินของเครื่องบินลาดตระเวนฟิลิปปินส์แจ้งเตือนทางวิทยุสื่อสารว่าเฮลิคอปเตอร์ของจีนบินเข้าใกล้เกินไปและเป็นอันตรายรวมทั้งขอให้รักษาระยะห่างเพราะเป็นการละเมิดมาตรฐานความปลอดภัยของสำนักงานควบคุมการบินรัฐบาลกลางสหรัฐหรือ เอฟ เอ เอ และองค์กรการบิน ไอ ซี เอ โอ ของสหประชาชาติในการป้องกันอุบัติเหตุทางอากาศนะครับ ผู้สื่อข่าว เอ พี และสื่อต่างชาติรายอื่นๆที่ได้รับเชิญขึ้นไปบนเครื่องบินลำดังกล่าวได้ประสบกับเหตุการณ์เผชิญหน้าอันตึงเครียดที่กินเวลานาน สามสิบ นาทีเครื่องบินฟิลิปปินส์ลาดตระเวนในระดับต่ำรอบๆสันดอนพิพาทส่วนเฮลิคอปเตอร์จีนนั้นยังคงบินเหนือพิกัดเดียวกันท่ามกลางสภาพอากาศที่มีเมฆหนานะครับ อย่างไรก็ตามครับไม่มีสัญญาณว่าเครื่องบินของฟิลิปปินส์จะต้องเปลี่ยนเส้นทางและระดับความสูงที่วางแผนไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการชนกัน ทางการฟิลิปปินส์ออกแถลงการณ์โดยระบุว่าฟิลิปปินส์ยังคงยึดมั่นในการ ยืนยันอำนาจอธิปไตยสิทธิอธิปไตยและเขตอำนาจทางทะเลของเราในทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกแม้ว่ามีการกระทำที่ก้าวร้าวและรุนแรงเกิดขึ้นของจีนก็ตามนั่นเป็นคำแถลงของฟิลิปปินส์นะครับด้านกองทัพจีนครับอ้างถึงสันดอนสกาโบโรในชื่อจีนคือเกาะหวงเหยียนระบุว่าเครื่องบินฟิลิปปินส์เข้ามายังน่านฟ้าของจีนอย่างผิดกฎหมายและไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลจีนและกองบัญชาการภาคใต้ของจีนออกแถลงการณ์ด้วยว่าได้จัดทัพเรือและอากาศเพื่อติดตามและแจ้งเตือนเครื่องบินฟิลิปปินส์ให้ออกจากพื้นที่ไปพร้อมระบุนะครับฝั่งฝั่งจีนบอกว่าจีนนั้นสับสน ทาง ระบุว่าทางฟิลิปปินส์นั้นสับสนในความผิดถูกและเผยแพร่ข้อมูลเท็จครับในช่วงสองปีที่ผ่านมาครับจีนและฟิลิปปินส์เผชิญหน้าในทะเลจีนใต้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะบริเวณสันดอนสกาโบโรและสันดอนเซคันด์โทมัสครับ
ขยับมาที่ ในอาเซียนกันต่อนะคะ เจ้าหน้าที่ไทยเผยว่าทางการจีนจะนำตัวพลเมืองจีนราว สองร้อย คนเดินทางจากศูนย์สแกมเมอร์บริเวณชายแดนชายแดนไทยเมียนมานะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการหลอกลวงออนไลน์ที่เกิดขึ้นข้ามชาติค่ะ พลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวต่อผู้สื่อข่าวเมื่อวันอังคารว่าพลเมืองจีนจะถูกนำตัวกลับประเทศโดยใช้เครื่องบินโดยสารที่รัฐบาลจีนนั้นจัดหามาให้ออกเดินทางจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากในฝั่งไทยในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ ก่อนหน้านี้สื่อของทางการเมียนมารายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมชาวต่างชาติ สองร้อยเจ็ดสิบสาม คนตามศูนย์คอลเซ็นเตอร์ต่างๆรอบเมืองเมียวดีขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนนั้นเดินทางเยือนเมืองดังกล่าว รายงานจากสื่อ Global New Light of Myanmar ระบุว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนฝ่ายความมั่นคงสาธารณะหลิวจงยี่ได้พบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งเมียนมาและไทยที่เมืองเมียวดีในสัปดาห์นี้และได้หารือเรื่องความร่วมมือระหว่างสามประเทศในการป้องกันขบวนการหลอกลวงออนไลน์ค่ะนับตั้งแต่เดือนมกราคมปีนี้ทางการเมียนมาได้ระบุตัวชาวต่างชาติ หนึ่งพันสามร้อยสาม คนที่เดินทางเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายและทำงานให้กับศูนย์สแกมเมอร์ต่างๆในเมืองเมียวดีนำไปสู่การจับกุมชาวต่างชาติกว่า สองร้อย คนดังกล่าวนะคะ โดยสงครามกลางเมืองในเมียนมาซึ่งเริ่มขึ้นหลังการเกิดรัฐประหารเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นนำไปสู่ความวุ่นวายทั่วประเทศค่ะกองกำลังชนกลุ่มน้อยเข้ายึดครองพื้นที่ต่างๆเป็นฐานที่มั่นซ่องสุมกำลังและสนับสนุนการทำธุรกิจอย่างผิดกฎหมายรวมทั้งบางส่วนของเมืองเมียวดีที่ครอบครองโดยกองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น เอ นำโดยซอชิตตูนะคะ เมื่อวันจันทร์ซอชิตุกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเราจะดำเนินการปราบปรามศูนย์สแกมเมอร์และลักลอบค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นซึ่งแสดงให้เห็นถึงแรงกดดันจากประเทศต่างๆที่กองกำลังของเขาเผชิญในตอนนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางการไทยประกาศแผนส่งตัวชาวต่างชาติที่เชื่อว่าตกเป็นเหยื่อแก๊งค้ามนุษย์และคอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมายในเมียนมาและได้รับความช่วยเหลือให้เป็นอิสระจำนวนกว่า สองร้อยหกสิบ คนกลับประเทศบ้านเกิดโดยส่วนใหญ่นั้นมาจากเอธิโอเปีย เคนยา ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ปากีสถาน รวมถึงจีนนะคะ ส่วนเหยื่อที่เหลือนั้นเป็นพลเมืองอินโดนีเซีย เนปาล ไต้หวัน ยูกันดา ลาว บราซิล บูรุนดี แทนซาเนีย บังคลาเทศ กัมพูชา ศรีลังกา ไนจีเรีย กานา และอินเดียค่ะ การปราบปรามแก๊งอาชญากรคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมานั้นเริ่มขึ้นเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ หลังจากทางการจีนแสดงอาการอับอายและกังวลเกี่ยวกับปัญหาคาสิโนเถื่อนและสแกมเมอร์ในรัฐฉานทางตอนเหนือของเมียนมาที่มีชายแดนติดกับจีน โดยต่อมาได้ความช่วยเหลือจากกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกรุงปักกิ่ง จะสามารถช่วยและส่งกลับชาวจีนกว่า สี่หมื่นห้าพัน คนที่เชื่อว่าตกเป็นเหยื่อได้ แก๊งอาชญากรที่ดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายอยู่ในเมียนมากัมพูชาและลาว บีบบังคับให้ผู้คนนับแสนจากหลายประเทศทั่วโลกให้มาทำงานไม่ต่างจากการเป็นทาสแบบหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญขององค์การสหประชาชาติได้ประเมินว่าแก๊งเหล่านี้หลอกเอาเงินจากเหยื่อทั่วโลกไปแล้วเป็นมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์นะคะ ต่อเนื่องในประเด็นนี้ค่ะ การเดินทางเยือนไทยของหลิวจงยี่ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีน เพื่อร่วมแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์บริเวณชายแดนไทยเมียนมานั้นสะท้อนถึงการเอาจริงเอาจังกับภารกิจดังกล่าว ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง สาม ประเทศนะคะ และยังเกี่ยวข้องกับกองกำลังติดอาวุธชนกลุ่มน้อยอีกด้วยค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้คุณรัตพลอ่อนสนิทมีรายงานของ เอ พี มาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับที่ว่าเป็นความสลับซับซ้อนและมีหลายมิตินะครับเพราะว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเกี่ยวข้องกับกองกำลังติดอาวุธชนกลุ่มน้อยและบุคคลที่สื่อจับตามองอย่างพันเอกซอชิตตู่ผู้นำกองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น เอ หรือว่ากองทัพพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ด้วยนะครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าการเดินทางมาไทยในวันจันทร์ของผู้ช่วยรัฐมนตรีหลิวของจีนนั้นถูกมองว่าเขานั้นถูกมองว่าเป็นมือปราบอาชญากรรมคนสำคัญ แล้วก็การเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงแรงขับเคลื่อนต่อเนื่องเพื่อปราบปรามขบวนการมิจฉาชีพนะครับ พื้นที่รอยต่อระหว่างไทยและเมียนมาเคยถูกใช้เป็นฐานที่มั่นอันปลอดภัยสำหรับขบวนการอาชญากรรมที่นำคนหลายพันคนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และที่อื่นๆเข้ามาร่วมปฏิบัติการต้มตุ๋นเช่นการหลอกมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเพื่อหวังลักทรัพย์รวมทั้งแผนลวงให้คนเข้ามาลงทุนและประกอบธุรกิจพนันผิดกฎหมายนะครับ มูลค่าความสูญเสียต่อเหยื่อทั่วโลกรวมกันแล้วหลายหมื่นล้านดอลลาร์และมีคนเข้ามาทำงานให้กับแก๊งเหล่านี้จำนวนหนึ่งนั้นถูกลวงว่ามีงานดีๆให้ทำก่อนที่พวกเขาจะทราบภายหลังว่าต้องเข้าร่วมขบวนการและอยู่ภายใต้สภาพการทำงานแทบไม่ต่างจากทาสนะครับ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับนายกรัฐมนตรีไทยแพทองธารชินวัตรยืนเคียงข้างประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงและประกาศว่าจะจัดการกับเครือข่ายสแกมเมอร์และก่อนหน้าการเดินทางไปจีนครั้งนี้นะครับทางการไทยก็ได้ตัดไฟและอินเทอร์เน็ตในหลายพื้นที่ตามชายแดนที่ติดกับเมียนมาครับ ฝ่ายไทยระบุว่ากลุ่มอาชญากรรมเหล่านี้กระทบความมั่นคงและสร้างความเสียหายรุนแรงต่อไทยการส่งตัวชาวต่างชาติที่ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากเมียนมากลับประเทศของพวกเขานั้นได้รับการช่วยเหลือจัดการโดยกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงในเมียวดีหรือ เอ็ม จี เอฟ นะครับซอชิตู่ผู้นำกองกำลังดังกล่าวปฏิเสธในงานแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ว่ากลุ่มของเขานั้นไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมแม้ว่ามีเสียงวิจารณ์ว่าเขามีบทบาทอยู่บ้างอย่างน้อยก็มาจากการให้การคุ้มครองศูนย์สแกมเมอร์ต่างๆเขาได้กล่าวเพียงว่ามีธุรกิจที่พัวพันกับสถานที่ซึ่งถูกใช้เป็นศูนย์สแกมเมอร์โดยระบุในตอนแรกว่าที่ตั้งเหล่านั้นเป็นเพียงรีสอร์ทเท่านั้น สื่อไทยรายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าทางการไทยกำลังพิจารณาออกหมายจับผู้นำกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงรายนี้ในข้อหาค้ามนุษย์ เจ้าหน้าที่ไทยระบุว่าอาจมีคนจำนวนมากถึง เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนที่ถูกส่งตัวกลับประเทศ อย่างไรก็ตามนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีไทย เปิดเผยว่าไทยนั้นรับเฉพาะตัวบุคคลที่พร้อมจะถูกส่งกลับประเทศต้นทางโดยทันทีเท่านั้น ผู้ช่วยรัฐมนตรีหลิวจากจีนผู้นี้เดินทางไปยังจังหวัดตากในวันจันทร์และปรากฏตัวในเมืองเมียวดีของเมียนมาณสถานที่ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นที่ซึ่งมีผู้ถูกรวบตัวหลายร้อยคนและคนเหล่านั้นกำลังรอถูกส่งกลับประเทศของพวกเขานะครับ สื่อบางกอกโพสต์รายงานว่าชาวจีนกลุ่มแรกจำนวนประมาณหกร้อยคนพร้อมที่จะถูกนำส่งกลับไปยังจีนโดยเครื่องบินเช่าเหมาลำ เมื่อผู้ช่วยรัฐมนตรีหลิวเสร็จสิ้นภารกิจเยือนไทย โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศจีนเกาเจียคุนกล่าวที่กรุงปักกิ่งครับว่าจีนดำเนินการความร่วมมืออย่างแข็งขันในระดับทวิภาคีและพหุภาคีกับไทยเมียนมาและประเทศต่างๆโดยมีมาตรการจัดการกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และรวมถึงจัดการถึงต้นตอและยังทำงานเพื่อสกัดกั้นไม่ให้อาชญากรรม ดำเนินต่อไปในประเทศที่เกี่ยวข้องนะครับโฆษกผู้นี้บอกด้วยว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามร่วมกันเพื่อกำจัดการพนันออนไลน์และการหลอกลวงออนไลน์และเพื่อรักษาความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับ เรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับชาวจีนที่ถูกหลอกมาทำงานในไทยและตกเป็นเหยื่อให้มาทำงานกับกลุ่มมิจฉาชีพสั่นสะเทือนชื่อเสียงของประเทศไทยในฐานะแหล่งท่องเที่ยวที่ปลอดภัยของชาวจีนเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมครับที่ดาราโทรทัศน์จีนหวังซิงถูกลักพาตัวจากไทยและถูกบังคับใช้แรงงานที่ศูนย์ call center ในเมียนมา ความพยายามปราบปรามขบวนการ call center มีเหตุการณ์ตัวอย่างในปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่จีนนั้นแสดงความอับอายและกังวลเกี่ยวกับบ่อนคาสิโนผิดกฎหมายและปฏิบัติการสแกมเมอร์ตามชายแดนของจีนและเมียนมาทางตอนเหนือของรัฐฉานในครั้งนั้นขบวนการติดอาวุธที่ใกล้ชิดกับจีนเข้าปราบแก๊งสแกมจำนวนมากซึ่งมีชาวจีนประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คนต้องถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการเหล่านั้นและถูกส่งกลับประเทศครับ
ค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ สามารถเข้าไปรับฟังหรืออ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งนะคะ ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ค่ะ ติดตามเราผ่านทางช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ Facebook Instagram X และ YouTube และเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
อย่าลืมเข้ามาดู live stream ของเราด้วยนะคะ ทางเว็บไซต์นะคะ ทาง Facebook และทาง YouTube VOA Thai ค่ะ มาเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะคะ ก็เปิดสัปดาห์มาก็เขียวยกแผงเลยนะคะ ดาวโจนส์บวก สิบ จุดค่ะ ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบหก จุด เอส แอนด์ พี บวก สิบสี่ จุดที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จุด NASDAQ บวก สิบสี่ จุดที่ สองหมื่นสี่สิบเอ็ด จุด ราคาทองคำบวก หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์กับอีก ห้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทวันนี้ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสาม บาทกับอีก หกสิบห้า สตางค์ค่ะ คุณรัตพล
กลับมาดูการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพของรัฐหรือว่า DOGE ภายใต้อีลอน มัสก์นะครับ ล่าสุดนะครับรักษาการหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมสหรัฐนั้นพ้นจากตำแหน่งหลังจากที่หน่วยงานเพื่อประสิทธิภาพของรัฐหรือ DOGE ย่อมาจาก Department of Government Efficiency ที่นำโดยอีลอน มัสก์นั้นขอเข้าตรวจสอบหลักฐานข้อมูลผู้รับเงินสวัสดิการประกันสังคมตามรายงานของสื่อ เอ พี นะครับ แหล่งข่าวสองรายที่ไม่เปิดเผยชื่อกล่าวกับ เอ พี ว่ามิเชลคิงพ้นจากตำแหน่งเมื่อช่วงสุดสัปดาห์หลังจากทำงานที่สำนักงานแห่งนี้มากว่า สามสิบ ปี โดยก่อนหน้านี้เธอปฏิเสธที่จะให้พนักงานของโดชเข้าถึงข้อมูลสำคัญด้านประกันสังคมนะครับ รายงานข่าวระบุว่าทำเนียบขาวได้แต่งตั้งลีแลนดูเด็กให้ดำรงตำแหน่งรักษาการแทนในช่วงรอการเสนอชื่อหัวหน้าสำนักงานคนใหม่ โฆษกทำเนียบขาวแฮร์ริสันฟิลด์มีแถลงการณ์เมื่อคืนวันจันทร์ว่าประธานาธิบดีทรัมป์เสนอชื่อแฟรงค์บิซิยาโนผู้ที่มีคุณสมบัติอย่างเหมาะสมยิ่งให้เป็นหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมคนใหม่และหวังว่าเขาจะสามารถผ่านการรับรองอย่างรวดเร็วในอีกไม่กี่สัปดาห์ คิงนั้นถือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนล่าสุดในรัฐบาลสหรัฐที่พ้นจากตำแหน่งหลังจากที่พนักงานของโดชขอความยินยอมเพื่อเข้าถึงข้อมูลสำคัญของประชาชนอเมริกันในช่วงที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้โดชขอเข้าถึงระบบการจ่ายเงินของกระทรวงการคลังและพยายามตรวจสอบหลักฐานข้อมูลของกระทรวงที่ทำงานเกี่ยวกับภาษีนั่นก็คือสำนักงานสรรพากรมาแล้วนะครับ นับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งสมัยที่สองที่ปรึกษาคนสำคัญของเขาก็คืออีลอน มัสก์เขาได้ใช้วิธีการเดินหน้าเข้าไป เข้าถึงฐานข้อมูลของหน่วยงานต่างๆ ผ่านการทำงานของ DOGE โดยมีเป้าหมายลดค่าใช้จ่ายของรัฐและลดจำนวนภาครัฐลงนะครับ ลดจำนวนพนักงานภาครัฐลงนะครับ แนนซี่ อัลต์แมน ประธานกลุ่ม Social Security Works ที่รณรงค์เรื่องความเรื่องผลประโยชน์ของประกันสังคม กล่าวกับ เอ พี ว่า ข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมเป็นข้อมูลที่สำคัญยิ่งและเป็นความลับ ซึ่งประกอบด้วยตัวเลขประกันสังคมของประชาชนทุกคน ข้อมูลประกันสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ และโครงการความช่วยเหลือด้านสังคมสำหรับคนอเมริกันที่มีรายได้ต่ำ เขาบอกนะครับว่าหากมีผู้ไม่ประสงค์ดีที่ต้องการลงโทษฝ่ายตรงข้าม ก็อาจจะลบข้อมูลการเงินของบุคคลผู้นั้น ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถจ่ายเงินประกันสังคมหรือประกันสุขภาพให้แก่คนผู้นั้นได้นะครับ อนาคตของระบบประกันสังคมกลายเป็นประเด็นที่แหลมคมทางการเมือง และเป็นความขัดแย้งสำคัญระหว่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีปีที่แล้ว ปัจจุบันมีชาวอเมริกัน เจ็ดสิบสองล้านห้าแสนคน รวมทั้งผู้เกษียณการทำงาน เยาวชน และบุคคลทุพพลภาพที่ได้รับประโยชน์จากสวัสดิการประกันสังคมนี้ครับ
ค่ะเอาละค่ะมาส่งท้ายกันวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวบันเทิงกันบ้างปิดท้ายนะคะ Taylor Swift ค่ะขึ้นแทนศิลปินทำยอดขายสูงสุดทั่วโลกนะคะประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะคะที่ศิลปินหญิงชื่อดังได้รับรางวัลนี้จากองค์กรด้านอุตสาหกรรมเพลง ไอ เอฟ พี ไอ โดยสมาพันธ์ผู้ผลิตสิ่งบันทึกเสียงระหว่างประเทศหรือ ไอ เอฟ พี ไอ ก็ยกให้เธอเป็นศิลปินที่ทำยอดขายสูงสุดทั่วโลก หรือ Global Recording Artist of the Year จากอัลบั้ม The Tortured Poets Department นอกจากนี้อัลบั้มล่าสุดนี้ก็ยังคว้าอันดับหนึ่งใน สี่ ชาร์ตของ ไอ เอฟ พี ไอ ด้วยนะคะ ก็คือ Global Album Global Vinyl Album Global Streaming Album และ Global Album Sales ในการจัดอันดับชาร์ต Global Album Sales นั้นอัลบั้ม Torture Poets Department ทำยอดขายในทุกรูปแบบคือ ห้าล้านหกแสนหน่วยนะคะ ในขณะที่อัลบั้ม Romance Untold ของศิลปิน K-pop ENHYPEN ตามมาในอันดับสองที่ยอดขาย สามล้านสี่แสนนะคะ ไอ เอฟ พี ไอ ระบุว่าทัวร์คอนเสิร์ต Eras Tour ของ Taylor Swift เป็นคอนเสิร์ตแรกที่ทำรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และช่วยหนุนให้อัลบั้มในอดีตของ Taylor Swift ขายดิบขายดีไปด้วยนะคะ และกลับมาติดในชาร์ตไวนิลอัลบั้มและสตรีมมิ่งอัลบั้มอีกครั้ง และบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของ Taylor ค่ะ และน่าทึ่งที่แฟนๆทั่วโลกมีความผูกพันกันกับผลงานของเธอ Taylor Swift ได้รับรางวัล ได้รับตำแหน่งศิลปินทำยอดขายสูงสุดทั่วโลกจาก ไอ เอฟ พี ไอ ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะคะ จากนั้นก็เป็นปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเรียกได้ว่าไม่มีศิลปินคนไหนทำได้มาก่อน นับตั้งแต่จัดอันดับมาตั้งแต่ สิบสอง ปีก่อนนะคะ ทาง Global ทาง Global Recording Artist Chart จัดอันดับศิลปินจากทั่วโลกพิจารณาจากยอดขายการดาวน์โหลดและการสตรีมมิ่งตลอดปี สองพันยี่ ยี่สิบสี่ ก่อนโดย Drake นะคะ ศิลปินแคนาดา และศิลปิน K-pop เซเว่นทีน ตามมาในอันดับสอง และอันดับสามค่ะ และที่จบไปนะคะ ก็คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนีธิกาญจน์คุณรัตพลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ
โหเธอยิ่งใหญ่จริงๆ นับแต่ทำสถิติมานี่ยังไม่มีใครทาบเลยนะคะ แล้วก็ดูแล้วติดต่อกันห้าปี คงจะมีคนมาทาบรัศมียากนะ คุณนีธิกาญจน์คุณรัตพลค่ะสำหรับเทเลสวิฟผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลในวงการเพลงวงการบันเทิง แล้วเข้าไปในหลายวงการเลยใช่ไหมคะ
ก็เสริมนิดนึงนะคะว่ามีการเว้นช่วงอยู่บ้าง เพราะว่าเหมือนกับจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เสียแชมป์ให้กับ เอ่อ บี ที เอส นะคะ แต่ว่าเราก็เคยทำรายงานกันไปก่อนหน้านี้
อืม
แต่ว่าหลังจากปี สองพันสิบเก้า เสร็จแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม ก็เรียกว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ในก็ได้จัดอันดับก็คือต่อเนื่องกันมา สาม ปี เรียกว่า เรียกว่าก็เป็นความสำเร็จของเธออย่างต่อเนื่องเหมือนกัน แต่ว่ารวมๆแล้วคือ ห้า ปี ห้า ครั้งนะคะ ที่ได้รับการจัดอันดับให้ขึ้นแท่นที่หนึ่งขนาดนี้
ต้องดูเหมือนกันว่าศิลปินเอเชียที่ว่าจะมาแรงเนี่ยจะมาแย่งได้อีกหรือไม่ในอนาคตนะครับแล้วก็ศิลปินในอเมริกาเองด้วยเหมือนกันว่าจะมีใครที่เป็นดาวรุ่ง
อืม ใช่
เพราะว่าทุกอย่างนะมีดังก็ต้องมีช่วงที่ชะลอลงนะครับในความชื่อเสียงใช่ครับ
อ่ามีช่วงพัก เพราะจริงๆ ถ้าดูในอันดับ Global Recording Artist Chart เนี่ย Drake เขาก็มาเป็นอันดับสอง แต่ที่น่าสนใจก็คือศิลปิน K-pop ไม่ว่าจะ บอยแบนด์ จะ Girl Group เนี่ย ก็คือมาติดโผของ ไอ เอฟ พี ไอ ต่อเนื่อง อันนี้ก็คืออย่างศิลปินวง เซเว่นทีน นะคะ ก็เกาะในอันดับสาม ก็น่าสนใจทีเดียวว่าพลังของ
ค่ะ
K-pop ในอเมริการวมถึงทั่วโลกเนี่ย ก็คือสร้างแรงสั่นสะเทือนเหมือนกันนะคะ
อืม เอาละค่ะ ติดตามกันต่อไปค่ะ มีหลายเรื่องน่าสนใจที่ วี โอ เอ นำมารายงานกันทุกวันติดตามกันต่อนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณนีธิกาญจน์ คุณรัตพลและทีมงานสำหรับข้อมูลวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ